สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องภรณ์ สายทิพย์ชาแนลนะคะคลิปนี้นะคะเราจะพามา ดูนะคะจะพามาเก็บแหละไม่รู้จะเก็บได้หรือยังนะคะ อันนี้คือชมพู่เนาะชมพู่ที่บ้านเนาะ ก็ค่อนข้างดกนะคะค่อนข้างดก อันนี้ก็จะให้ผลผลิตในปีที่น่าจะเข้าปีที่สี่นะคะปีที่สี่แล้วนะคะที่ให้ผลผลิตนะคะแต่จำไม่ได้ว่าเราปลูกมากี่ปีแล้วนะคะมันดกเกินไปหรือเปล่าไม่รู้นะคะทำให้ลูกมันเล็กเนาะ สงสัยจะดกเกินไปหรือเปล่าไม่รู้เนาะ นี่นะคะ ต้นไม่ค่อย ต้นก็ไม่ค่อยโตเท่าไหร่เนาะต้นก็ยังเล็กอยู่เนาะ นี่นะคะ นี่ ไม่รู้เก็บได้หรือยัง พี่สาวบอกว่าต้องดูลูกมันแดงๆนะคะถึงเก็บได้ เดี๋ยวพาชมก่อนเนาะ ว่าดกขนาดไหน ดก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  อืม ข้างบนนู่นก็มีนะ อืมดกมากๆ เอาตะกร้าเอาเอานี้มาแล้วนะคะสำหรับจะเก็บนะแต่ไม่รู้จะเก็บได้ไหม วางไว้ก่อนมันจะดกเกินไปนะคะ ลูกมันเล็กนะคะลูกมันเล็ก จริงๆแล้วต้องต้องเด็ดออกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ ส่วน โอ้โหดกมาก โอ้โห ตายตายตาย ดกมากดกมาก อันนี้อันนี้น่าจะเสียแล้วเนาะ ทิ้งไป ทิ้งไปทิ้งไป อืม โอ้ดกมาก แต่ลูกเล็กดกแต่เล็กนะคะเล็ก ถามว่าอร่อยไหมอร่อยนะคะอร่อย อร่อยเลยทีเดียวนะคะ นู่นนะคะดกเชียว ตอนแรกเราจะพาชมความดกของมันก่อนนะคะ ดกมากจริงๆ โอ้ my god เราก็จะ เก็บไปชิมนะคะ สงสัยเป็นเอ่ออะไรเขาเรียกอะไร เอ่อ <laughs> มดเยอะมาก สงสัยจะเป็นเอ่ออะไรเขาเรียกอะไร เอ่อชมพู่พันเล็กนะคะ ถ้าลูกแบบนี้น่าจะเป็นชมพู่ เพชรบุรีหรือเปล่าไม่รู้นะคะ ถ้าลักษณะแบบนี้นะคะ แต่แบบนี้ไม่น่าจะไม่น่าจะแก่นะคะ เพราะว่ายังไม่ยังไม่แดงเท่าที่ควรเนาะ ยังไม่เก็บดีกว่า ยังไม่เก็บดีกว่าเนาะดูดูแล้ว คงยังไม่แก่เท่าไหร่ จริงมันต้องแดงกว่านี้แหละ แต่อันเนี้ยอันเนี้ยไม่แน่ใจนะคะ ไม่แน่ใจว่าสุกหรือยังลูกนี้ ไม่กล้าเก็บ แต่พี่สาวบอกว่าให้เก็บที่ มันแดงๆนะคะ เด็ดลูกนี้มานะคะ เดี๋ยวชิมดูเนาะ ชิมดูนะคะ ว่าเป็นว่ามันสุกหรือยังเนาะ อืม อืม ยังยังไม่สุกเท่าไหร่ ยังฝาดอยู่เนาะ ยังฝาดอยู่ เก็บไว้สัก เก็บไว้อีกสักสามวันเนาะมาดูอีกทีเนาะ อืม ลูกเล็กจริงๆ ชมพู่จิ๋วนะคะ อร่อย แต่ว่าฝาดนิดๆนะ กินอยู่หลังกล้องนะคะ อืม เกลี้ยง <laughs> เก็บไว้ก่อน สักสามวันนะคะสามวันแล้วค่อยมาเก็บเนาะ ไม่รู้ว่าชมพู่นี่พันธุ์อะไรก็ช่วยเม้นใต้คลิปด้วยนะคะ <laughs> บอกตรงๆว่า บอกตรงๆว่าคนปลูกก็จำไม่ได้นะคะ ว่าเอ๊ะมันพันธุ์อะไรจำไม่ได้จริงๆเพราะว่า ปลูกตั้งแต่ตอนเรายังไม่ยังยังไม่ยังไม่ทำบ้านนะคะ คือต้นไม้นี่เราจะลงต้นไม้ก่อนนะคะ แล้วแล้วเราค่อยสร้างบ้านเนาะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ พื้นดินตรงนี้มันเป็นที่ว่างว่างแบบ เขาเขาปลูกเอ่อมันนะคะ มันสำปะหลังนะคะ แล้วก็ปลูกเอ่อ เอ่อปลูกอ้อยนะคะ แล้วก็ปลูกเอ่อ ปลูกอ้อยแล้วก็ปลูกข้าวโพดนะคะ ประมาณเนี้ยเขาก็จะสลับสลับกันไปเนาะ นั่นแหละนะคะ เขาจะปลูกประมาณนั้นนะคะ มันจะเป็นที่ว่างดังนั้น มันไม่มีร่มเงาไม่มีอะไรเลยนะคะ แล้วเขาก็ใช้สารเคมีเยอะมากๆ เราก็เลยเราก็เลยมา ปลูกต้นไม้ก่อนนะคะ มายืนต้นก่อน ก็ปลูกพวกนี้แหละก่อนนะคะ พวกนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ ปรับปรุงดินใหม่นะคะ ปรับปรุงดินใหม่ โดยการไม่ใช้สารเคมีเลยนะ เพราะของเก่ามันมีแต่สารเคมีนะคะ เพราะเขาใช้ยาเยอะมากอย่างที่บอก เพราะว่า เอ่อเขาทำการเกษตรแบบ เขาเรียกอะไรแบบ แบบธุรกิจเลยอะค่ะ แบบเยอะๆเลยนะคะ แล้วก็ส่ง ส่งโรงงานอะไรประมาณนี้เขาก็ต้องทำแบบนั้นเนาะมันก็ธรรมดาเนาะ แต่เราไม่ใช่นะคะเราเราทำแบบ ทำแบบเอ่อปลอดสารเนาะทำแบบเกษตรอินทรีย์ ก่อนหน้านี้ไม่มีไส้เดือนไม่มีอะไรตามพื้นดินเลยนะคะ เพราะว่า ไม่ไม่มีสัตว์อะไรอยู่อยู่ใต้พื้นดินเลยนะคะ แต่ตอนนี้นะคะโหยัวเยียไปหมดนะคะ หลังจากที่เรามาปรับปรุงดินใหม่เนาะ เดี๋ยวรออีกสัก สักสามสี่วันแล้วค่อยมาดูใหม่นะคะ ก็เมื่อกี้ลองชิมแล้วมันจะฝาดนิดนึงเนาะ นี่นะคะ มันก็แดงแล้วล่ะ แต่ว่ามันยังยังไม่เท่าไหร่เนาะยังไม่ค่อยแก่เท่าไหร่ นี่นะคะ อ๋อ ดก ดกอันอันนี้อยู่ติดอยู่ติดครัวพอดีเลยนะคะอยู่ติดครัวพอดี อ่า นี่แหละ ฝากไว้ก่อนนะพวงเนี้ยอีกสามวันเดี๋ยวมาดูอีกนะคะ พวงนี้แหละจะจะ พร้อมที่จะรับประทานก่อนเลยนะคิดว่านะคะ หลังจากนั้นก็จะเป็นพวงนั้นนะคะ พวงเนี้ย อ่าที่เหลือก็ยังเขียวอยู่เนาะ ที่เหลือยังเขียวอยู่นะคะ ฝั่งโน้นก็ยังเขียวอยู่เนาะ นี่นะคะยังเขียวอยู่ อันนี้ก็อันนี้ก็แดงแล้วมุมนี้ก็แดงแล้วนะคะ แต่ทางโน้นยังเขียวเนาะยังเขียวอยู่ก็ปะปนกันไปนะคะ ส่วนใหญ่จะเขียวทั้งนั้นนะคะมุมนั้นก็มุมนั้นก็ยังเขียวอยู่เนาะ ก็ค่อยๆทยอยกินกินไม่ทันหรอกนะคะเพราะว่าสมาชิกครอบครัวเราก็ไม่ไม่กี่คนนะคะไม่มีทางกินทันเลยนะคะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆไลค์ทุกๆเลิฟนะคะอย่าลืมดูกระดิ่งนะคะให้เป็นสีดำนะคะจะได้ไม่พลาดการ ชมนะคะคลิปเกษตรของเรานะคะปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกนะคะภรณ์ สายทิพย์ชาแนลฝากไว้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ